เตรียมตัวพบกับซีรีส์ football เรื่องแรก เจาะ football ในมุมที่ไม่เคยถูกเปิดเผย คุยกับดาวยิง liverpool
Yeah? I don't eat hot dogs though. Pat kapow. <laughs>
ไมก้าริชาร์ด ถ้าไม่เล่นบอลจะทำอะไร
Everyone always says I'm shaped for American football, so <laughs> yeah.
ของฝากสุดพิเศษจากเอเวอร์ตัน
Few shirts, so you can have one for a souvenir for you.
ท่านผู้ชมครับ นี่เป็นเสื้อที่มอบให้สดๆเลยนะครับ กับทางรายการของเรา
ชวนแฟน chelsea กับ arsenal ใช้ชีวิตร่วมกันใน london
แฟน arsenal มันเยอะกว่า chelsea
ไม่
คนดูมันก็กำหนดอยู่แล้วว่า
ไม่
arsenal หกหมื่นคน
ไม่ อืม
chelsea ได้สี่หมื่นกว่าคน
อืม
ฉันก็พิสูจน์แล้วว่าใน london เนี่ยแฟน arsenal มากกว่า chelsea
แต่แชมป์อะ
แชมป์อะไรล่ะ
แชมป์ยุโรป
เกร็ด football ที่หลายคนไม่รู้ แปลกแต่จริง สนามบอลแห่งแรกของโลกสร้างบนเนินเขา ที่มาของฉายาปืนใหญ่ arsenal เยือนสโมสร football แห่งแรกของโลก หกเมือง กับคนบ้าบอล กับทีมในดวงใจ Unseen Football ทีมนี้พี่รัก เริ่มพฤศจิกายนนี้